มื้อนี้เป็นวันเกิดเนาะ เอา สารวัตรอวยพรให้นะครับ
เป็นไรหรอก ไปทำตัวให้ดีๆก็ได้ออกมาเร็วแค่นั้นแหละ
<laughs>
ปีหนาวมา
เออ
เอา
เอาวันนี้
ไม่ต้องเสียใจ
วันนี้เป็นวัน วันนี้ ทั้งดีใจที่เป็นวันเกิด ทั้งเสียใจด้วยที่ จับน้องมา วันนี้ไม่มีเจตนา เราไม่ขุ่นเคืองอะไรกัน
Happy birthday to you เออเป่า เออ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มื้อนี้เป็นวันเกิดเนาะ เอา สารวัตรอวยพรให้นะครับ
เป็นไรหรอก ไปทำตัวให้ดีๆก็ได้ออกมาเร็วแค่นั้นแหละ
<laughs>
ปีหนาวมา
เอา
เอาวันนี้
ไม่ต้องเสียใจ
วันนี้เป็นวัน วันนี้ ทั้งดีใจที่เป็นวันเกิด ทั้งเสียใจด้วยที่ จับน้องมา วันนี้ไม่มีเจตนา เราไม่ขุ่นเคืองอะไรกัน ที่หรือสารวัตรเขาก็ทำตามหน้าที่ต้องเข้าใจนะน้องนะ ดีใจด้วยที่เป็นวันเกิด แต่ก็เราก็ กลับมาสู่สังคม ถ้าเราเข้าไปติดออกมาก็มาเป็นคนดีของสังคมนะ น้องๆนะเป็นกำลังใจให้นะ ไปสู้ต่อไปน้อง
Happy birthday to you เออเป่า เออ
วันนี้ ทั้งดีใจที่เป็นวันเกิด ทั้งเสียใจด้วยที่ จับน้องมา วันนี้ไม่มีเจตนา เราไม่ขุ่นเคืองอะไรกัน ที่หรือสารวัตรเขาก็ทำตามหน้าที่ ต้องเข้าใจนะน้องนะ ดีใจด้วยที่เป็นวันเกิด แต่ก็เราก็ กลับมาสู่สังคม ถ้าเราเข้าไปติดออกมาก็มาเป็นคนดีของสังคมนะ น้องๆนะเป็นกำลังใจให้นะ ไปสู้ต่อไปน้อง
Happy
birthday to you
เออเป่า
โอเค
เออ
มันมีหล่องเด้ ตาแป๊กเจ้ามาเบิ่งมันมีหล่องหล่องเนี่ยมันมีสุดหล่อง
เหลือเท่าไหร่ เหลืออีกถุงหนึ่งของเราใช่ไหม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.